ก็ ตกลงกันหน่อยนะครับ หลักๆก็มีคือของที่ขาดขาดเกินเกินอะไรที่จะใช้อ่ะ ช่วงของในรถที่ผมอัปเดตล่าสุดก็คือจะประมาณขนาดนั้นนะครับอาจจะมีของเล็กๆน้อยๆนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมา อ่าอะไรที่ตกหล่นก็จะเคลียร์เพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็ไปซื้อของมา ของจิ๊บๆนะหลายบาทเหมือนกันนะเป็นพันนะหลัก คือของที่ใช้แล้วหมดหมดหมดสิ้นไปสิ้นเปลืองไปกับของที่ ต้องมีไว้ในรถอะในรถที่ล่าสุดที่ผมอัปเดตไว้นะครับเมื่อวาน ก็ตามที่เห็นเลยวันนี้ผมไปซื้อของ จุกจิกเล็กน้อยที่ เรียกว่า อืม เรา จำเป็นต้องใช้ นะครับเรียกว่าจำเป็นต้องใช้ มีอะไรบ้าง ของที่ผมมีอย่างเตาเนี่ยฮะเตาย่างผมยังใช้ตัวเก่าอยู่นะครับวันนี้ผม แยกมาต่างหากว่าไว้ในนี้ เพราะว่าข้างในน่ะไม่ไม่เก็บอะไรเพิ่มเติมไปมากแล้วเดี๋ยวถามว่าสามารถเสียบเข้าไปได้ไหมเสียบไปได้นะครับแต่ตอนนี้ยังยัง กำลังกำลังคิดไอเดียอยู่ว่าให้มันอยู่ชุดเดียวกันนะครับนี่ <laughs> ตะกร้าลูกนี้นี่คือเตาย่าง นะครับเตาย่าง ที่ปรับได้ยังใช้งานได้อยู่ให้มันพังก่อนเดี๋ยวก็ซื้อใหม่แล้วก็ไม้เกี้ยยังมีอยู่เลยนะครับในรอบสองปีที่ผ่านมา ไว้จุดไฟไม่รู้น้ำมันระเหยเยอะเลยไหมนี่เลย เป็นยิงแก๊สปาบ อืม คนภาคเหนือก็ใช้กันนะผมสั่งจากภาคเหนือเนี่ยครับ นี่จุดได้ดีเลย เวลาจุดฐาน ลงพวกนี้ลงไม้สุมๆปุ๊บ มันก็เหมือนเป็นเชื้อไฟคล้ายๆถ้าบ้านภาคใต้เราใช้อะไรยางลึก แต่ตอนนี้ผมว่าโอ้ ไม้มันน้อยหน่อยนะแต่แต่ก็มันจะติดง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มันจุดต่อจุดถ่านอะไรได้สำหรับปิ้งย่างนะครับเอาตรงนี้ไว้ปืน หัวของแก๊สกระป๋อง ไว้เวลาเร่งการจุดอะไรต่างๆแก๊สกระป๋องไม่ไว้นี่เดี๋ยวไว้ข้างใน ที่ไม่พอ นี่ หัวเร่ง ไว้ นี่ถ่าน ถ่านเก่าที่ใช้อะไรต่างๆแล้วผมตั้งไม้เกี้ยที่เป็นถ่านเก่าอ่ะแล้วก็ใช้หมดไปแล้วก็ยังมี จับยัดกันหน่อยครับในการจานกับ ฝอยขัดสกอตไบรท์ ในในนี้ใส่ได้ล็อกไว้ จับลงไปในนี้ได้ครับ แป้งนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อย นะครับชุดนี้เปลี่ยนหน่อย เคลียร์นะครับ นานละ เปลี่ยนข้างบนเปลี่ยนข้างล่างหนึ่งอันเอง ผมใช้คนเดียวหลักๆไปซื้อชุดใหม่มาก็เปลี่ยนกันหน่อย นะใช้ตรงนี้ด้วยตรงโน้นด้วยนะครับใส่ไปหนึ่งอันป้าบไว้ไม่มีปัญหา ผมลืมยาสีฟัน ไม่เป็นไร ยาสีฟันเดี๋ยวซื้อข้างหน้าสบู่เก่ายังมีอยู่เอาไว้ ยาสระผมใส่ไปสบู่ใหม่ใส่ลงไปหนึ่งก้อน แค่หนึ่งก้อนพอเลยต้องต้องมี ปิ้งย่างอาบน้ำผมจะมีสองตะกร้า ของเดิมนะ แต่เมื่อก่อนใส่อะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ก็ใส่ปิ้งย่างตะกร้าผมก็เอามาไว้ในรถด้านหลังคนขับแล้วกันเมื่อก่อนเป็นแบตเตอรี่ผมไว้ได้ ไปวันนี้ก็ซื้อจิ๊บจิ๊บจับจับไปก่อนเป็นพันอยู่นะจ๊ะ <laughs> นี่ อ่าด้านหลัง ซื้ออะไรมาเพราะว่าการใช้งานเราเราก็รู้เหตุผลรู้การใช้งานเลยซื้อแบบตัวตัวตัวผ้ายางตัวนี้ดีกว่า นะครับตัวนี้เดี๋ยวก็เข้าที่อีกทีนึง นี่ฮะ รู้สึกจะแปดสิบบาทนะครับ ผมซื้อจากร้านอะไรสักอย่างเออซุปเปอร์ชิป ไปดูมีอยู่หลายตัวแต่ว่าเอาตัวนี้โอเคครับผมว่าเนี่ยมันมันเป็นยาง แล้วก็เวลาน้ำหกอะไรต่างๆที่ฝุ่นเราสามารถยกออกมาได้ง่าย ฝั่งโน้นฝั่งนี้นะครับเพราะตรงนี้ไว้หลักๆก็ ไม่ได้คนนั่งนะ เก็บอุปกรณ์ได้ส่วนใหญ่ นี่ตะกร้าป๊อบเข้าไป ตะกร้าตรงนี้ถ้าปิ้งย่างก็จัดเลยนะครับนี่หิ้วเข้าไป อยู่ในนี้มันอยู่ในรางอาจจะมีฝุ่น อ่าถ่านอะไรก็เดี๋ยวเรายกออกมาได้แล้วก็ อีกลูกหนึ่งนี่ฮะ ตะกร้าสำหรับอาบน้ำของผม อยู่ด้านหลัง ตรงนี้ก็ไม่เกินกว่านี้นะครับแล้วก็มีผ้าห่มเดี๋ยวจะรีเซ็ตผ้าห่ม ปลาปลานี่ชุดนี้เลย ผมมีผ้าห่มชุดเดิมนะครับ ก็มีผ้านวมใหญ่ ผ้าห่มสองผืน สามผืนแหละนะครับผ้านวมใหญ่ แล้วผ้าไว้กัน ผ้านวม topper นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อ topper เพิ่มอีก สักผืนก่อนให้หนาขึ้นอีก อาจจะตัวหนาดีๆลองงบประมาณก่อน เดือนนี้พอละ นี่ก็ผ้าเดิมที่ใช้ครั้งที่แล้วก็ส่วนมากก็ไว้ตรงนี้กับไว้ข้างหลังผมจะไว้ข้างหลังหลักๆนะแต่วันนี้ก็คือข้างหลังยัง ยังไม่อยากเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยก็ไว้ตรงนี้ก่อน หลักๆผมจะตั้งไว้บนเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์หลังตรงนี้ก็โล่งๆ อยู่กับการจัดเก็บตอนนี้ก็เอาอย่างนี้ไปก่อน นะครับจัดเก็บได้เข้าลูกเข้ารอยนิดนึงครั้งครั้งนี้แล้วถ้าจำไม่ผิดผมเอาผ้านวมมาไว้นี่ <laughs> ผมตั้งไว้กองเนี้ยฮะเวลานอนอะไรก็ ผมดึงมาเลย เป็นเคาน์เตอร์ตรงเนี้ย แต่ตอนนี้ก็ยังนะขอขอนี่ซื้อตัวที่ต้องการเลยร้านมิสเตอร์ DIY แล้วได้ตัวต้องการก็คือตัวคลิป ตัวคลิปที่มันขันง่าย รู้ไหมไว้ทำไม นี่เดี๋ยวทำให้ดู ชุดนี้ที่ใช้มาก็คือ เรามีปัญหาเรื่องของ เกลียวพวกนี้ รู้ไหมทำไมคือถ้าเป็นตัวนี้ไม่ค่อยอยู่ ผมเลยล่อตัวที่ มีจุ๊บมาเลยคือว่าขันเกลียวกับตัวโดแล้วก็จำได้เลยจบ มันหมุนง่ายไม่ต้องใช้ไขควงอะไรต่างๆนี่หนึ่งชุด ตัวนี้แข็งแรงอยู่ติดไม่ต้องแล้วนะ ถ้าไม่แข็งแรงก็เปลี่ยนนิดนึงครับเรารู้แล้วง่ายสำหรับเรา นะเกลียวตรงนี้คือหมุนเลยมันดีมันเป็นสายยางไงฮะมันนิ่มแล้วก็มันจัดเก็บง่าย ไอ้ตัวนี้เวลาไปถ้าทำอาหารแล้วก็เสียบไว้ตลอดจนกว่า ผมจะเดินทางไปไหนอะ แล้วด้วยความที่มันเป็นชุดอย่างเงี้ย ช่องนี้พอดีเลยฮะ มันใส่ได้ สายยางก็ใส่เข้าไปได้ลึกสองชุด จบ ผมยางสายยางแบบดูดน้อยๆนั้นถ้าเกิดว่าไปเที่ยวไกลๆ ผมก็พก ใส่ตะกร้าอีกสักตะกร้าหนึ่งไว้ข้างหน้าได้เวลาเดินทางไกลๆจริงๆถ้าเดินทางไม่ไกลก็ไม่ได้เตรียมการอะไรก็ไม่พาไปเดินทางไกลๆเผื่อมีเจอแหล่งน้ำเลยดูดน้ำอะไรนะครับผมปั๊มอีกชุด ที่เป็นมอเตอร์ปั๊ม ง่าย ใช้ที่ ทำเอานะเมื่อก่อนก็ลำบากกว่านี้ตรงนี้คือเอาสะดวก สะดวกมากกว่า ใส่ง่ายๆทุกท่าน หลักๆนะครับหลักๆคือพร้อมแล้วนะ พร้อมที่จะเดินทางไปแคมป์อะไรต่างๆแล้ว ที่จะเปลี่ยนจริงๆก็เที่ยจุบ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 จบ อ่าเปลี่ยนจริงๆมีอะไรบ้าง ของเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองอาจจะซื้อผ้านวมใหม่นะของที่หนักๆก็คือมีหม้อเบ็ดอย่างเดียว นะครับผมต้องซื้อหม้อเบ็ดใหม่ ที่เติมของอื่นก็คือใช้แบบ อะไรปลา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 ขนาดเส้นเหล็กนะครับประมาณเบอร์สิบนะฮะแต่หัวน็อตเบอร์สิบเอ็ดนะ นี่ครับหัวน็อตเป็นหัวน็อตเบอร์สิบเอ็ด เหล็กซื้อเบื้องต้นอ่าสี่เส้น เอามาเสริมความแข็งแรง ให้เจ้าถังน้ำด้านล่าง นะครับ เสริมความแข็งแรง ถามว่าให้ยืดหยุ่นตัวได้ไหมได้นะครับ ก็ดักเหล็กดีๆ เดี๋ยวผมไปใส่เส้นแรกแล้วดูดีและก็ มีสไตล์ <laughs> เดี๋ยวขอรอใต้ท้องนะ เสื้อผมเปิดเดี๋ยวไปซักครับไม่เป็นไรวันนี้ ขอทำให้ได้ เสริมความแข็งแรงให้เสร็จ วันก่อนก็เห็นมีเพื่อนเขาทักมาว่าเออ ข้างใต้เนี่ย อ่าผมแขวนแค่สองเส้นถ้าเสริมให้แข็งแรงอีกนิดได้ไหมอะไรประมาณนั้นเขาเขาเขาเป็นความเป็นห่วงเป็นใย ด้วยความว่าถังน้ำเรา ขนาดคือถังน้ำเนี่ยประมาณ เฉพาะถังน้ำใส่น้ำจุๆผมว่าสักเจ็ดสิบกิโลเหล็กอีกประมาณสิบกว่ากิโลแปดสิบกิโลนะ ผมใส่เหล็กอยู่แค่เห็นไหมนี่แขวนยึดหนึ่ง ยึดสองแขวนปั๊บ นี่ครับยึดกับคานนี้คานลอยนะครับด้านล่าง แล้วก็ด้านหน้าก็ ใช้โชโชโชเดี๋ยวขอหายท้องก่อน ปรับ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 กันหน่อย เรียบนะ ไม้กันสั่นก็ช่วยได้เยอะครับกล้อง อ๊บอ๊บอ๊บเนี่ยกระเดียบกระเดียบเหมือนกับ ฮะอยากให้เพื่อนเห็นนี่ เวลาทำก็นะ ประมาณปลาปลาปลาเปิดแสงหน่อย ไปฉายกันเลยทีเดียว นี่ครับ ยึดแน่นไหม มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับเหล็กแล้วก็ดัดยึด หนึ่งอันฝั่งฝั่งฝั่งน้องก็สองอันผมถ่ายฝั่งเดียวนะครับนี่ก็ฝั่งนี้ อึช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 นี่ยึดนี้ครับผม หนึ่งเส้นแล้วก็ใช้เหล็กตัวแบนเนี่ยแหละครับโค้งไป นี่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 ยึดไปด้วยด้านหน้านี่ครับผม หน้าโค้งยึดกับตัวคานนี้ แล้วก็เนี่ยผมเพิ่งได้เหล็กมาผมมาเสริมนี่อีกหนึ่งอัน ถ้าว่าข้างหน้าเนี่ยยึดได้อีกสองตัวหลักๆนะยึดด้วยตัวนี้อยู่แล้วนะท่านนี่ครับผม ใช้ตัวนี้เป็นตัวดึง นะฮะแล้วก็ ใช้เหล็กตัวนี้ สี่เส้น นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ ยึดแทนตัวของ <laughs> แล้วก็เสริมด้วยเหล็กนี้อีก นี่เห็นไหมเข้ามุนค้าง อีกนี่ครับผมอย่างนี้กันเลย เดี๋ยวผมจะขันน็อต ไม่ใส่แหวนนะครับเพราะว่ามันพอดีเป๊ะแล้วก็ขันน็อตเลย สองตัว ขันตัวหนึ่ง ใส่ตัวที่สองไปอีก เนี่ยขันให้แน่นเลย ใส่ตัวที่สองเพื่อกันมันวิ่ง กันวิ่งกลับ นี่เดี๋ยวดัดขึ้นไปหน่อยนึง เห็นไหมฮะ มายับมารับรับแกนล่างด้วย นะครับ ตัวแกนล่างหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวไปใส่ข้างโน้นอีก อ่า สองเส้น ถามว่าแข็งแรงไหมผมว่าเหลือเฟือที่จะรับถังน้ำผมนะ แล้วขี่โยกยังไงก็โอเคแล้ว เป็นงาน DIY ที่ทำนี่ นี่เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขึ้นอีกเส้นหนึ่ง มาช่วยรับเลย เสียบ นี่ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ ของเดิมมีอยู่หนึ่งเส้นนะครับท่าน เสริม เอาไว้เสริมแล้วกันนะครับนี่มันรับมันรับใต้คานเลยนะฮะขันน็อตสองตัว เหลือเฟือครับอยู่แน่นเปี้ยนะครับนี่ครับ แล้วก็ขึ้นลอยบนคานเลยให้มันให้ตัวได้นะครับเพื่อช่วยเสริมยึดหยุ่น นะฮะ นี่หนึ่งเส้นใช้ทั้งเส้นเลยเหล็ก นี่ครับผม อันนี้อีกเส้นหนึ่งเสริมคานสอง นะคานสองก็มีเหล็กอยู่แล้วสองเส้นสองเส้น สี่เส้นถามว่าโอเคไหม ผมขันพอพอพอให้มันตึงๆนะครับเพราะว่าเนี่ยให้มันช่วยกัน ช่วยกันยึดนะครับของเดิมมันก็ยึดแน่นอยู่แล้วแต่ของเดิมมีการคลอนอะไรต่างๆก็อันนี้ช่วยยึดขึ้นมาอีกน้อยๆคือท่านเห็นไหม นี่ไฟเลยฮะ โค้ง คานบนคานสอง <laughs> ผมไม่กลัวจะหล่นแล้วนะจริงๆจริงๆคือมันยึดคานบนคานสองก็โอกาสที่จะหล่น แต่ได้ความที่ว่าเราวิ่งนะฮะรถมันวิ่ง ก็วิ่งไปโน้นผมวิ่งไปงาไปพังงาหลายรอบนะครับ ของเดิมมันก็โอแต่ด้วยความที่เออเราเจอเหล็กเส้นนี้ผมเลยว่ามันมันเข้าทาง ผมเลยเอามาสี่เส้นนะครับกะว่าโค้งยึดอย่างเงี้ยนะที่นึกไว้แล้วก็ได้ดั่งใจนะครับดัดง่ายด้วย แล้วก็รับเข้าคานล่าง นะครับรับรับคานล่างเลย ยึดซ้ายขวาเพราะพวกนั้นมันยึดกันเป็นชุดเลย นะครับยึดเป็นชุด